ตัวใหญ่กว่า
โอ้ยซื้อมาแบบ ไอ้ตัง
ไอ้ตังทำพ่อที่วิ่งให้ยายต่อย
ไอ้แม่ต่อย
ทำไม
มันไม่หยิบมันวิ่งไม่หยิบอีกต้อยหนึ่งหนูกินเอง
น้อยกินไหม
ไม่ใช่ของยายต่อย
ไม่เอา
อืม
วันนี้เออเขาให้
เอาไปแช่ฟิตไว้ให้หนูกิน
ไปเลยนายน้อย ลูกชายกูได้มึงแล้ว
ใช่
มึงอ่ะ
ประธานบริษัทพูดเพราะๆหน่อยกำลังไลฟ์สดอยู่
ไว้จริงนะ
ด่าเทวดาไล่มึง
อ๋อมันคือว่าคุณลูก
ประธานบริษัทพูดไม่เพราะเลย
ที่บอกว่าให้ขอบคุณตาหล่อๆไหว้สวยมาก
ทะเลาะ เนอะ มันมองไอ้ด่าใช่ไหมปากเหม็นเลย
กุ้งเรื่องกุ้ง
เรื่องโกง โอ้
รู้จักลูก
ลูกไข่ทำไมละลายยังไงวะ ไอ้กะไอ้ดา
เพราะเลยสั่งส่ง
โอ้วันนั้นอ่ะ
กูรู้เลยไอ้ดามันไม่ตาเลยนะไอ้ดามันไม่ตามันเลยยอมให้หนอน
วันนั้นอ่ะ มันโชกนะ วันนั้นเลี้ยงเหลืองที่ซอดอ่ะมันไอ้ดาบอกของมันมันก็บอกของมัน
มันไม่
อะไรดาพูดคำมันต้อยเทคาง
ไม่ถ้ากูกูว่าแหละไว้ดามันไม่ยอมไอ้ดาไม่เคยยอมหนอ
โอ้มาเอาจริงมันก็กลัว มีคนโตยุ่งเลยจ้ามาตั้งเลย
ถ้าไทยด้ามันอยู่จริงๆมันก็กลวยด้ากัน
มันมองไอ้ดาปากมันไม่เลยเมื่อกี้
เรื่องคน
หัวตักไปแบบนี้กันกูจะทำมือไม่ได้
ต่อยปากแตกกูนี่เหลือ
เปล่ามันจะโดนเตะ
หนึ่งอยากอยากไปตรงนู้นนะหนึ่งที่ที่ไปตกปลาหมึกอ่ะ
ไอเล็กมันต้องบอกแป๊บเดียวนะ
อะไรนะ
ไปที่ตกปลาหมึกอ่ะ
ไปเลยอะ
เออพาตะแหลมไปที่ตกปลาหมึกอ่ะ
มาคนตกเอาไปส่งบางก็
ตกอะไร
เดี๋ยว
เดี๋ยว พาพ่อมาทำไมตรงตกปลาหมึก
อ้าว ประธานบริษัท
เขาจะไปในบริษัท
ถึงหน้ารีสอร์ทนะ
อืม จะได้ว่าเออมาเกาะล้านมีกิจกรรมนะ
มึงไปเถอะ
มึงไปเหรอ
<laughs> เอา
ซื้อของอะไรทำไม
อืม
จะได้รู้ว่ามันมีบาร์มาเกาะมันไม่ได้มีแค่กินแล้วก็นอนนอนแล้วก็กินเออมันก็มีกิจกรรมให้เราทำ
เฮ้ยโก้งไหมลูกกูเร็ว
กุ้งอยู่ไหนอะ
อยู่นี่
ไป ตาด้ากุ้ง อ้วนกุ้งไป
ดาวโก้งอยู่นี่ลูก
มากินแล้วก็นอนนอนแล้วก็กิน เอาไป
ไปแล้วกินกุ้งกันเร็วลูก
เอาไป เอา
คุณตาซื้อกุ้งมาเนี่ยเอากินหมดเลยกินนี้หมดกินนี้หมดก่อนเดี๋ยวกินกุ้ง กินหมดก่อนเดี๋ยว
ไปใส่ตู้เย็นไว้
ขอบคุณนะโหซื้อไอติมให้ต่อย ขอบคุณนะคะ ฮะ อะไรอ่ะ อะไรอยู่ในกระเป๋าลูก
เอาตังค์ไปซื้อ
ตังค์ใครซื้อ
โอ้โหเดี๋ยวเตะเลยตังค์ เอาเดี๋ยวกินกุ้งมาเนี่ยไอ้ดูตามคนมากินกุ้งอีกอ่ะ
<laughs>
ได้ ได้ไปกินกุ้งลูก ได้ไปกินกุ้งนะลูก ไปหนูไปกินกุ้งกันไปเร็ว หนู ไปกินกุ้งนะลูก ได้
อันนี้ก็มีนี่ไง เหรอ อ๋อนี่ไง
ไหนลูก
อะไรนะ แก้วใหญ่เหรอ แก้วเบียร์ใช่ไหม อยู่ในนี้ ไม่หรอกไม่มีนะ อันนี้พลาสติกอยู่นี่
ติดอยู่นี่
แล้วจะเอาอะไร แก้วมันเป็นแบบไหน แก้วมีสองใบ ไปกันนี่
โอ้โหกินกินติมดูปากก่อน
เอาขวดมากินนี่
หาไม่เจอ
พูดไม่รู้เรื่อง
บอกแล้วนะแม่
ดูลูกใครกินไอติมปากโน่นลูกใครไม่รู้
พอสุกแล้วก็หน่อยนะ
ลูกมึงไง
ไม่นานไม่นาน
เมนหันมาดู
ต้มไม่นาน ว้ายไอ้มีคุณต้องอาบน้ำใหม่แล้ว ให้กินไปก่อนเรียกมาดูจมูกจมูก ทอดทอดใส่
มีความสุขมากไอ้ลูกชาย
แต่ต้มไว้ก่อนช้าเราทอดแล้วกันนะ ไม่มีหินเลยค่ะไม่ได้ซื้อหินละที่ไงจะต้มเออต้มแล้วที่ย่างใส่ลวกเลย อย่าทอด
ผมบัก
หั่นไปหมดต้มลงไป ต้มไว้เดี๋ยวเดี๋ยวเวลามันแล้วก็แล้วก็มาทอดทอดต้มไว้ก่อนจะได้ไม่เสีย
โอเคนะคะ